สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศเด้อในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ ทุกหม่องทุกบอนทุกแก่ทุกมุมหรอครับ มาพบมาพ้องคือเก่าล่ะครับกับบ่าวแดกทางช่อง YouTube บ่าวแดก Channel เด้อพี่น้องเด้อกับทางแฟน แฟนเพจบ่แฟนเพจ Facebook ก็มีเด้อพี่น้องเด้อแฟนเพจกับ บ่าวแดกพากิน Facebook กับบ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามให้บ่าวแดกนำเนี่ยมามื้อนี้บ่าวแดกสิพาพี่น้องบ้ามากิน อ่า หยังก็หนึ่งหัวหมูพี่น้องหนึ่งหัวหมูมื้อนี้กินสุกเนี่ยเด้อพี่น้องเด้ออย่าให้กินแต่ดิบแต่ได้หลายพี่น้องโอ้หนึ่งใหม่ๆปั๊บหลายหลายหูอยู่ครับผมจะมากัดกินพวดๆบักพริกสองเอ้ยน้ำจิ้มสองรสเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายอยู่หม่องเก่านะครับ สองสาวัดคือเก่าล่ะครับหม่องเก่าเวลาเดิม วิวอาจสิบ่อร่อยแต่ว่าความอร่อยเป็นพันเด้อพี่น้องเด้อมาพบมาพอคือเก่าลุยผักเข้ากะ มันก็มีผักแวงแวงบุญสิครับอันเก่าหมู่บ้านนี่นะพี่น้องก็บอกไปเลยบ่เฟกบ่ฝากมันดอกลุยมาอุ้ยลืมเติมน้ำยาซะละ ขออนุญาตเติมน้ำยาจักกระหน่อยนะพี่น้องเด้อ มันแก่ข้าวหูมันสิข้าวหูหมู มือเอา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  ทำการทำงานก่อนพี่น้อง ว้าคือหอมหวนแต่ว่า มันบ่ได้รณรงค์ให้กินนะพี่น้องเด้อ บ่ได้รณรงค์ให้กินดอก แค่อยาก กินข้าวเช้าก็เป็นกระใสเนาะพี่น้องเนาะ คือเก่าสารคามนำมาต้องครับ เดี๋ยวเก็บท้อง มา บ่ได้หั่นมาคือเก่าหรอกครับพี่น้องสไตล์เบ้าแดกสิกินข้าวนี่เลยล่ะ มาพี่น้องมาอันนี้แก้วอันแม่แม่แม่บ้านตำให้พี่น้องแก้วตำมืออันนี้แก้วเขาแถมมาจากอันนี้ครับ หูหมูเพิ่นซื้อมาจากตลาดหรอกพี่น้อง เป็นสิ อืม สูงเข้าไปพี่น้อง ง่าย ตามมือบ่ผ่านมือนี่ สู่ของตลาดบ่ได้ เขาก็อยู่ไกลๆมันพี่น้องได้กินเขา กินนี่เบิ่งก่อน อืมอืมอืม ผักเฮากับมีบัก มาละ ไปยังล่ะ เพื่อนตอบ ขออนุญาตใส่ใส่ใส่นี่พี่น้อง โอ้เขาท่าตัวอะไรพี่น้องกินซุกแล้วก็กินซุกก็ได้ มันจะรีบตะดาอะไร อืม พักก็เสร็จ มายังไง ต่อต่ออืม ไปคิดได้ กินหูพี่น้องมื้อนี้ ว่าจะไปเอาลิ้นน่ะพี่น้องมันเบิด ได้หู หูกระแสเก่า คันอยาก ก็เบิด อืม เกลือแก กระแสพี่น้อง โอ้ เป็นหนึ่งเสียบตัวไหนพี่น้องผมซื้อมาจากตลาดนัดเรื่องว่านนี่พี่น้องไปตลาดนัดว่านนี่เด้ มันจะกรอบเลยกรอบนุ่มของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อืม รุ่นหนึ่งสุกอยู่ แจ่วแล้วก็แซ่บ มึงแจ่วหนึ่งเบิ่นน่ะ อืม มันนัวลึกเลยครับพี่น้อง นัวลึก อืม คำว่านัวลึกก็คือเข้มเด้อพี่น้องเด้อ เอาง่ายๆ เข้ม แก้ว สรุปว่านัวลึกพี่น้องนัวลึกคือหมายว่าเข้มเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกกินวางแซ่บๆกันพี่น้อง อืมมันยังกันเนาะทางนั้นมีหยังเนาะ อืมยังอีกเนาะ อืมเอา มันหยังเนาะบัดนี้พี่น้องเด้อ อืม อืม แซ่บพี่น้อง มาใหม่พี่น้อง พี่น้องมาหาเมื่อกี้พี่น้องเพิ่นเมาเหล้าเพิ่นมาหาเพิ่นมาหาเนาะพี่น้องเราตัดคลิปไปเลยพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเถอะเพิ่นมานั่นกันอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มองได้แล้วมันจะแซ่บ อืมหากินแต่หมองมันจะแซ่บได้พี่น้องเด้อ หมองหยาบๆบ่ค่อยกินดอกเอ้ยหมองที่มันเป็นนั่น อืม ว่าสิบ่กินได้แก้วนี่แหมมันเค็มแหมก็ยังลงมาอยู่เนาะเอาเอาคือเก่าน่ะเอาสองรสสองแซ่บคือเก่าหรอครับ อืม มักตอน มันตำหุ่งก็แซ่บ บ่ทันกินข้าวจะค่ำอยู่พี่น้องเอ้ย จะปั้นข้าวจะค่ำอยู่ดอก ว่าแล้วก็ปั้นเลยแหละพี่น้องเอ้ยเปิดไว้จะโดดแล้ว อืม คำเลยคำนั้นพี่น้อง นัวลึก อืม ครับ ฝากช่องกันพี่น้องเด้อ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์บ่าวแดกนำแน่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้พี่ให้บ่าวแดกแน่พี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่การทำเนาะพี่น้องเนาะเอาแมงวันมาแล้ว มื้อนี้บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องฝนก็สิมาบ่มาก็บ่รู้แหละครับฝนกับ น้ำก็พอได้ใส่ใส่ข้าวใส่น้ำแล้วครับดีใจแล้วล่ะครับมา มา ยาวต่อพี่น้อง อื้อหูแม่ หูวันสิบ่เสียบก็เสียบเด้อพี่น้องเด้อ อืม ดังก็จะแซ่บเนาะ อืม เออตัวก็แซ่บ บวกกัน เกมมาคาแซ่บก็พี่น้อง อืม อิ่มพี่น้องบ่เบิดหรอก บ่เบิดคือเก่าเลยพี่น้องเด้อ ต้มหลายวะจนเปื่อยแล้ววะนี่พี่น้อง เอาเอาเอาอิ่มแล้วพี่น้อง หมูหยังหมูคือมันยาวๆแท้ พอ พ่อพี่น้อง ขอครับเดี๋ยว <coughs> เอาเนาะพี่น้องเนาะ หันกิริยาท่าทางของเบาแดดบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมขอขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ อย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าล้างคือเก่าล่ะครับสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับมื้อนี้ เพิ่นกินเหล้าเพิ่นเมาเพิ่นมาเซลๆๆอยู่นั่นนะครับซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับผม